โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ปรัชญาโรงเรียน ดูแลดั่งลูก ปลูกฝังคุณธรรม ล้ำเลิศวิชาการ คำขวัญประจำโรงเรียน รักเรียน รู้งาน รู้หน้าที่ มีน้ำใจ เอกลักษณ์ของโรงเรียน งามอย่างไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี มีความเป็นสากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักเรียน รู้งาน รู้หน้าที่ มีน้ำใจ ภูมิใจในสถาบัน โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ปรากฏเกียรติประวัติ สืบเนื่องมาตั้งแต่พุทธศักราช 2455 วโรกาสที่สมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยเสด็จจังหวัดตรัง พุทธศักราช 2459 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานทุนทรัพย์เป็นจำนวน 6,000 บาท ก่อสร้างอาคารเรียนเพื่อรองรับนักเรียนที่มีจำนวนมากขึ้นทุกปี พร้อมทั้งพระราชทานนามอาคารหลังใหม่นี้ว่า สภาราชินี ในปีพุทธศักราช 2479 ได้ก่อสร้างโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดตรัง ณ เลขที่ 142 ถนนวิเศษกุล อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยใช้นามโรงเรียนว่า โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดตรัง และได้ย้ายนักเรียนหญิงมาเรียนณที่สร้างใหม่ ในวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2479 ดังนั้นจึงนับเอาวันอันเป็นสิริมงคลนี้ เป็นวันแห่งการสถาปนาโรงเรียน ในปีพุทธศักราช 2494 ได้เสนอต่อกระทรวงศึกษาธิการ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อโรงเรียน จากโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดตรัง เป็นชื่อ โรงเรียนสตรีตรังสภาราชินี และในปีพุทธศักราช 2506 จึงขออนุญาตสำนักราชเลขาธิการ ผ่านทางกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อโรงเรียนอีกครั้ง เป็นชื่อ โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง และได้ใช้มงคลนามพระราชทานนี้ มาตราบจนปัจจุบัน โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ตรัง กระบี่ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีคณะครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 205 คน และนักเรียนทั้งหมดจำนวน 2,988 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี 2570 โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง เป็นสถานศึกษาชั้นนำแห่งอนาคต ผู้เรียนมีความรู้และสมรรถนะที่จำเป็น มีความสุขตามวิถีโลกยุคใหม่ บนพื้นฐานของความเป็นไทย การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนให้บรรลุผลสำเร็จ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน อยู่ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.สุมิตร สามห้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง พร้อมรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ท่าน คือ นางมัตนาพุ่มเล่ง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางอารีรัตน์ศรีวราพันธ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางหทัยทิพย์เพ็งลำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนางนราวรรณทองพันธ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลโรงเรียนหนึ่ง ที่มีความโดดเด่นในการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ตอบสนองต่อความต้องการและความสนใจของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยจัดหลักสูตรให้กับผู้เรียนได้เลือกเรียน ดังนี้ กลุ่มการเรียนห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนพิเศษการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program ห้องเรียนพิเศษดนตรีนาฏศิลป์ ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน กลุ่มการเรียนทั่วไป ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ยังมีอีก 3 แผนการเรียนที่น่าสนใจ ได้แก่ ห้องเรียนพันธมิตร Pre-Engineering ห้องเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนแผนการเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ และห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ในการจัดการศึกษา โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษา และใช้ระบบประกันคุณภาพการศึกษาสำหรับนักเรียนทุกคน โดยเน้นการพัฒนาเต็มรูปแบบ ทั้งด้านวิชาการและทักษะชีวิต จัดให้นักเรียนแต่ละคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นการพัฒนาความคิดเชิงวิเคราะห์และสร้างสรรค์ การนับถือตนเอง มีภาวะผู้นำและการเคารพต่อผู้อื่น นักเรียนได้รับโอกาสที่จะเตรียมความพร้อมอย่างสมบูรณ์และหลากหลาย มีจิตสาธารณะต่อชุมชน ประเทศชาติ และสังคมโลก นักเรียนสามารถพัฒนาสู่ความสำเร็จอย่างรอบด้าน ได้รับการชื่นชม ยกย่อง เชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลมากมาย ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ และส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานแบบยั่งยืน ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรี รางวัลพระราชทาน โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ตระหนักเสมอว่า การยกระดับคุณภาพการศึกษา คือการสนับสนุน ส่งเสริม พัฒนาผู้เรียน ให้เป็นเยาวชนของชาติที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนสืบไป คือสภาราชินี คือโรงเรียนเก่าแก่พระแม่สร้าง คือต้นแบบจัดวางเส้นทางใหม่ คือพระพันปีหลวงผู้ห่วงใย คือเอกองค์ผู้ให้กำเนิดนาม คือสภาราชินีเปี่ยมศรีสง่า คือต้นแบบสูงค่าเกินฝ่าข้าม คือศูนย์โยงสายใยในนิยาม คือความจริง ความงาม และความดี คือสภาราชินีที่ทูลเทิด คือแหล่งก่อกำเนิดแห่งศักดิ์ศรี คือก่อนักสร้างสรรค์บรรดามี คือสภาราชินีของสังคม